สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมช่องวีพาไป Channel นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้เดินทางไปจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ผมมีทริปไปเที่ยวเพชรบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับ ว่าผมจะไปที่ไหนกันบ้าง ไปเลยครับเดินทางมาสักพักก็มาเจอไร่ทานตะวันอยู่ข้างทางนะครับ สวยๆก็จะมีวิวภูเขาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ไร่ฟ้าใสนะครับ ใครมาแถวนี้ก็มาแวะได้นะครับ
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
มาถึงตรงนี้ก็น่าจะเข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ เพราะว่าเห็นมองเห็นภูเขาสองฝั่งนะครับ ก็สวยๆนะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ สำหรับคนที่วิ่งผ่านเส้นนี้ประจำก็น่าจะเห็นจนชินแล้วเนาะ แต่สำหรับผมนี่ไม่เคยมานะครับ เป็นครั้งแรกด้วยเนาะ แล้วก็ผมก็เลยลองถ่ายให้ดูนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ
Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
ก็ตอนนี้ก็ผมมาถึงเอ่อเพชรบูรณ์แล้วนะฮะ ตรงนี้ผมก็อยู่ที่เอ่อหล่มเก่าเนาะฮะ ผมก็มาเจอวัดอะไรไม่รู้นะ วัดตรงนี้นะ สวยงามมากเลยนะ เนี่ยผมก็อยู่ด้านนอกนะ ยังไม่ได้เข้าไปนะ เจอเจดีย์องค์ใหญ่มากเลยนะฮะ นี่นะ สวยงามนะ เป็นวัดศรีมงคลบ้านหินกลิ้งนะโอ้โอ้สวยจริงๆเลยนะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเอ่อภูทับเบิกเนาะ อยู่ข้างหลังตรงนู้นเนาะ ตรงนู้นเป็นภูทับเบิกนะ นี่นะอ่าตรงนู้น ตรงนู้นก็จะเป็นภูทับเบิกนะฮะ อยู่ไกลนู่นนะ ไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ นี่นะ นะฮะ ตอนกลางคืนไฟจะสวยมากเลยนะฮะ มีเซเว่นนะผมก็มา เอ่อกินก๋วยเตี๋ยวนะตรงนี้เนาะ นี่นะ ก็พรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวจะไปภูทับเบิกนะฮะตอนเช้าๆเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ นี่นะ
นี่ผมก็ออกมาจากห้องพักแล้วนะฮะเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ตรงข้างล่างเนาะ ก็ใกล้จะถึงเนาะประตูข้างหน้าเนี่ยฮะ
ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนน สองสามเจ็ดสองนะฮะมาถึงตรงนี้ มีเซเว่นเราเลี้ยวเข้าไปเลยนะฮะก็จะเป็นทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ นี่นะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้า ประมาณตีห้ายี่สิบนะครับ ก็มืดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะครับ
ก็ วันนี้ก็ มาถึงข้างบนนะฮะตูภูทับเบิกนะฮะ ก็ ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะ นี่นะฮะ
ไม่อยาก
นี่นะฮะก็เป็นเอ่อป้ายนะ ผมก็ขึ้นมาจาก เอ่อลมเก่านะยี่สิบห้ากิโลนะมาถึงตรงนี้เนาะ นี่นะ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นเนาะ นี่นะ ก็จะมีคนขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแต่คนยังไม่เยอะนะฮะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเนาะ รถก็มาเรื่อยๆนะแต่ทางค่อนข้างลาดชันมากนะ นี่ฮะตรงนี้ก็คือจุด เอ่อ ด้านบนเนาะ นี่นะ ใกล้แล้วเนาะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเอ่อ เป็นลมเก่าเนาะ ผมก็ขึ้นมาจากตรงนู้นนะฮะ วิวเริ่มเห็นวิวเริ่มเห็นอะไรแล้วเนาะ สวยงามนะฮะ สวยๆ โอ้สวยนะตรงนี้นะ นี่ก็จะมีโขดหินนะมีเก้าอี้ให้นั่งนะฮะ โอ้สวยสวยสวย นี่นะคนก็มาถ่ายรูปกัน
มายัง หมอกกำลังมาเย็น มันไม่มาแล้วมันบินหนีแล้วนู่น มันบินไปนู่นแล้ว ว่ามันจะกลับดาวพลูโตแล้ว มีอะไรบ้าง
นะ สวยงามนะ ก็เย็นสบายนะไม่หนาวมากนะฮะ สิบเก้าถึงยี่สิบองศาเนาะนะครับ พระอาทิตย์ยังไม่โผล่เลยนะตรงนี้เป็นแสงเฉยๆเนาะ ฮะ นี่คือ คนที่มาเที่ยวกันเนาะ นี่นะก็มารอชม พระอาทิตย์ แสงแรกของวันนี้เนาะ นี่นะครับ นี่นะ แสงอาทิตย์แสงแรกนะสวยงามมากนะฮะ นี่โผล่ขึ้นมาแล้วนะ นี่นะ สวยสวย นี่นะฮะ สวยสวยครับ นี่นะ วิว รอบๆนะ นี่นะแสงแรกมาแล้ว สวยงามนะ นี่นะ อยากบรรยากาศคนก็มา ถ่ายรูปกัน นี่นะก็ ทางขึ้นขึ้นมานะตรงนี้นะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ นี่นะเป็นทาง ที่ผมวิ่งขึ้นมานะหรือเป็นทางขึ้นภูทับเบิกเนาะ ทุกคนก็จะต้องขึ้นเส้นนี้นะฮะ โอ้ลาดชันน่าดูเลยนะฮะตรงนี้ นี่นะฮะ ถ้าสำหรับคนที่ขับรถเอ่อ ไม่เก่งจริงนะผมว่าลำบากนะ ค่อนข้างอันตรายนะสำหรับรถยนต์นะฮะ ถ้าผู้หญิงหรือคุณ สูงอายุสูงวัยนะผมแนะนำ เอ่ออย่าเสี่ยงเลยนะครับอันตรายจริงๆนะฮะ สำหรับถนนเส้นนี้นะสุดๆนะ เท่าที่เคยขับรถขึ้นภูเขาหรือ ไปที่ต่างๆยังไม่เคยเจอนะถนนเส้นไหนจะ โหดเท่านี้นะสำหรับผมนะครับ โหดจริงๆนะครับ ต้อง แนะนำให้สำหรับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะที่จะต้อง ขับขึ้นมาที่นี่ได้นะ หรือคนที่เคยมา ขับจนชินแล้วเนาะ สำหรับคนยังไม่เคยอย่าเสี่ยงนะครับผมแนะนำเลยนะ อันตรายนะฮะ นี่นะ วิวสวยๆนะครับ เห็นไหมเนาะ นี่นะ สิบห้าจุดเก้านะ แต่ ส่วนตัวผมรู้สึกเหมือนไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ จนขึ้นแต่ ควันออกจากปากเหมือนกันนะครับ <laughs> งง ก็นะครับสำหรับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาแปดโมงแล้วนะฮะ ก็แดดก็ออก เยอะนะ ทะเลหมอกไม่มีนะฮะแต่ก็มีแบบหมอกบางๆอยู่นะแต่เป็นแบบทะเล หนาๆนะไม่มีนะ ต้องมาช่วงหน้าฝนนะครับเดือนมิถุนายนนะฮะ เท่าที่สอบถามผู้คนแถวนี้นะฮะ ว่า ช่วงนี้เขาจะเป็นแบบหมอกบางๆนะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นทะเลหมอก หนาหนาหนาแบบเหมือนที่เราเคยเห็นตามโซเชียลเนาะนะ นี่นะ ก็ตอนนี้รู้สึกร้อนเหมือนกันนะฮะแดด แดดเริ่มแรงแล้ว นี่นะฮะ นี่นะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะ นี่นะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อภู อุทยานภูหินร่องกล้านะฮะ ตรงนู้นนะมีป้ายบอกอยู่ พูดตามป้ายนะ บรรยากาศประมาณนี้นะอากาศร้อนๆนี่ตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะที่คนมาเช็คอินกันนะ นี่นะ ก็จะมีพวกผลไม้นะ ของฝากนะฮะของกินนะ ก็จะมีชาวบ้านแถวนี้นะมาขายนะเปิดร้านขายนะ อืม มีทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะก็จอด นะ